เห็นไหมฮะ เห็นอยู่มั้ง เห็นไหมครับ
สวัสดีครับ
ขยันเถอะเนาะ เอาแต่เงินเถอะเนาะได้ก็ได้
โอ้ยพอได้ใช้ นมนมลูก
มีกี่คนครับ
สูสองอย่างแพง
มีกี่คน
ที่สองคน
คนน้อยก็มีบ่
คนน้อย คนน้อยนี่แปดแปดเดือนเต็ม
อ๋อ
คนโตนี่ปหกละ
ครับ
เออใหญ่ถึงตัว
เนี่ยที่ก็เอาที่ผมเอาท่อนสั้นที่ผมตัดยอดคันก่อน
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
ที่เอาไว้ข้างนอก
อันนี้
เนี่ย เอาอันเนี้ยที่ว่า
สั้นไว้ข้างนอกก่อนใช่ไหมสั้น
ใช่อันอันที่
อัน
ตัดติดยอดอะเอาไว้คั้นที่หลัง
อันนี้ปลายอยู่ใช่ไหมหรือว่า คัดได้เลยบ่
เนี่ย ถ้าถ้าปรับมามันพอดีมันหักยอดมันหักใช่
อ๋อเหรอ อ๋อ
ใส่มาแล้วมันหัก ถ้าวางแล้วมันหักป๊อกทับกัน
กรอบเนาะ
ยอดมัน มันเป็นยอดอ้อยหน้าฝนไงครับ
เออ
ยอดอ้อยหน้าฝนมันจะยาวไม่เหมือนยอดอ้อยหน้าแล้งหน้าแล้งมันจะเหนียว
แต่ถ้าไปเอาในร้อยเอ็ดเดี๋ยวต้องไปเอาเยอะๆเนาะ
ครับ
มันจะคุ้มค่าน้ำมันนะ
ครับ
ไกลเหมือนกันนะ
ผม แต่ผมก็เข้าบ่อยอยู่นะ
เหรอ
ร้อยเอ็ด ถ้า เดี๋ยวแต่ยังไม่มี ยังไม่มีรอบเข้าเดี๋ยวถ้าผมเข้าไปผมจะมาฝากไป
ไม่มีเวลาเข้าไปใช่ไหม
บ้านเรามันขายแพงไงเขาเขาก็รับมาทีนึง
เออ
เฮ้ย เนี่ยบางกอมันก็ใหญ่บางกอมันก็เล็ก ไม่แน่นอนเสมอ
ยังว่าเนาะ
ดินบ้านเพิ่นมันงามแบบนี้ นี่ใส่ดิน
มันถูกปุ๋ยบ่
อันนี้เป็นที่นาเก่าเป็น
เออนาเก่า
ครึ่งครึ่ง เป็นกึ่งไร่กึ่งนาครับ ล้ม อ้อยล้มระเนระนาดแล้วมัน นะดินมันเป็นเรียน อ้อยมันหนักอ้อยมันก็เอ็น
โอ้ยเป็นเลนเลยบ่ครับ
ก็
แสดงว่าดินดีเนาะ
มันเป็นนาเก่าครับ ที่ผมปลูกตรงเนี้ยแปลงเนี้ย
อ่า ครึ่งนาครึ่งไร่
แต่มันไม่ใช่นาลึกไง
เออ
เออ หลายไร่เถอะ
ตอนนี้ที่ตัดได้มันมีสองไร่
อ๋อ ซุ้มเขาตัดไร่ซ้ำเนี่ย
ตรงที่ว่าตัดคันได้ตอนนี้มีสองไร่
ส่งจักบ้านแล้วจักหม่องแล้วมื้อเนี่ย
ที่เดียวเหรอครับ ส่งที่เดียว ที่เดียวมีที่เดียว
อืม
เมื่อวานนี้ไปส่งไอ้ วานไปส่งร้อยเอ็ด ส่งร้อยเอ็ดร้อยโลวานนี้ เติมน้ำมันให้เดี๋ยวไป
เอาเอาลูก ร้อยโลก็ไปส่งโอ้บ่แม่นเนาะ
ตอนแรกอะ
เติมน้ำมันให้ถ้ามันพอกระเทือนกัน
เขาเขาเขาจะสั่งสองร้อยแต่ว่าเขาบอกว่า
เออ
เขา ช่วงนี้เขาไม่ค่อยได้ขายเขาขายนู่นขายนี่หลายอย่างอะไรเงี้ยเขาเลยสั่งร้อยหนึ่งว่า
อ่ะ
คิดค่าน้ำมันเท่าไหร่ ขนมาให้เลยเดี๋ยวออกค่าน้ำมันให้
อ่ะ
ครับ
เอาไปขายเขาไม่ได้เสียลูกค้าดิ
ครับ หักค่าน้ำมันแล้ววิ่งไป วิ่งไปสามร้อยสี่ร้อยเออไม่เป็นไรแล้วพี่ก็
อ่ะ
เอาลูกค้าไว้
เอาไว้ลูก
โอ้ค่าน้ำมันไปภาคร้อยเอ็ดเนาะ ถ้าไปทะเล น้ำมันก็ยังแพง
เออ
ดีเซลก็ยังกับเบนซินทุกวันนี้
ก็แรงแล้วตอนนี้
โอ้มันหินไง ไม่เดี๋ยวมันขายโหด หลายคน
ซื้อ น้อยอ้อยอยู่บ่แม่น
รสชาติได้อยู่เนาะรสชาติ
อ่ะไม่รู้แล้วอ๋อเดินหมดด้วยใช่ไหมใช้ได้อยู่ครับ
ฮะ
อร่อย
รสชาติหวาน
หอม หอมหวาน
ผมยังไม่ แปลงนี้ผมยังไม่ได้คั้นกินเลย
อ๋อนะ
คั้นกินเองอะนะยังไม่ยังไม่ได้คั้น
นี่ยังไม่ชิมใช่ไหม
ใช่
เป็นยังไง
เขาก็ตัดจะบ่เป็น
หรือว่าคั้นได้เลยไหมหรือ อันนั้นไหม
อะไรฮะ
เนี่ยคั้นขายได้เลยเนาะ
ครับคั้นเลย
ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอแล้วคั้นเลยทั้งที่หมดแล้วฮะ
เออ รอยงามเลย
หมดเกลี้ยงเลยเหรอ
เหลืออยู่ขวดใหญ่สองขวด ที่แช่ไว้
อ๋อ อ๋อ
แต่ที่ที่ปั่นหมดแล้ว
อ๋อส่วนใหญ่
ที่รำหมดแล้วเหลือแต่ได้ขวดสองขวด แต่ขวดสิบบาทเหลืออยู่สิบขวดมั้ง
ขายดีครับ
ขายดีพอได้ขายอยู่มัน คนบ่เคยเห็น
คนบ่เคยเห็น
แต่ลุงคนบ่ทันได้เคยเห็นแต่
บ้านบ้านนี้เขายังไม่มีใครทำ
เออไม่มีใครขายแล้วก็คนก็ผ่านตรงนี้ บ้านหนองตอบ้านหนองมัวก็จะไปเชียงใหม่ก็ตรงนี้เลี้ยวนี่ ครับเลี้ยวมานี่ นี่ บ้านป้องก็มาทางนี้ก็มาทางนี้ ไปตลาดนัดไปอะไรกัน
หม่องคนผ่านหม่องคนชุม
เออ
ใต้กองทุน
หลายบ้านเวลาเขาไปเชียงใหม่เขาผ่านตรงนี้หมดนะ
ฮะมีมีน้ำโรงเรียนเฮียน
ผ่าน
หาน้ำไม่กินเถอะเนี่ย
น้ำให้เราอยู่
บ่หิวน้ำกินข้าวเที่ยงแล้วบ่ กินข้าว
พี่มีน้ำแข็งไหม
ฮะ
น้ำแข็ง
น้ำแข็งน้ำแข็งบดเหรอน้ำแข็งบดครับ
มีมีอยู่ใช่ไหม เรื่องเลยเหรอ
น้ำแข็งบดเหรอ
ใช่น้ำแข็งอะไรก็ได้เนี่ยจะคั้นชิมอ้อยตัวเอง
เอาเหรอ
<laughs> ก็พี่ก็เอาเครื่องไว้หน้าบ้านไปคั้นเลย
ไปก็คันชิมเบิ่งดู
ลองดูใช่ไหม
คั้นกินเลย
อ่า
อ๋อ
อ้อยนี่แบบว่าคั้นกินยังไม่ยังไม่ได้คั้น
ลองดู
แต่ว่าเคี้ยวกินเนี่ยโอ้ยมันหวานเจี๊ยบเลย
อ๋อ ไปไป
เออ
อ่า
ขูดแล้วไปปั้นหุ่นไปพักผ่อนอยู่หุ่นไป
แต่ว่าคั้นคั้นเป็นบาง
งั้นเดี๋ยวผมขูดให้
ไป
ขูดเลยไปขูดกินได้
เฝ้าเลยเถอะ
กินน้ำอ้อยนี่แหละ
เออ เป็นตาหนูครับ ขยัน
ไม่งั้นก็ ไม่พอได้อยู่ครับไม่งั้นก็มันมันลำบากมันเงินมันหายาก
เออ นี่แหล้วลูกชายแฮตะกี้ไปหาบขนมถ้วยขนมหยังกรุงเทพ
ครับ เงิน
แต่มันมีเมียมีลูก
โอ้เงินหายังยากช่วงนี้แม่
ละ ไปตั้งหัวเลยป้า
เอาขายก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอ
ครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอ
ขายครับ ร้านนั้นนะ
อ๋อนึกว่านึกว่าที่บ้านนี่
มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้
โอ้ครับ ผมได้กินก๋วยเตี๋ยวนึกว่าพี่ขายก๋วยเตี๋ยวด้วย เห็นมีโต๊ะมีอะไรอันนี้ลูกชายพี่ใช่ไหม
ไม่ใช่หลาน
ร้าน
ลูกน้องชาย
พี่เอาเอาไผ่อะไรมาปลูก
เออที่ทุ่งครับ
กิมซุง
ผมทำเองเพราะว่าผมปลูกไผ่สองร้อยกอ
อยู่อยู่หน้านะ
อยู่อยู่ไร่ครับ
ที่ว่าพี่ปลูกอ้อยนะ
ถ้าใกล้ๆอ้อยอ้อยสองร้อยจะติดกันนะครับ
อืม
ติดกับไอ้ ติดกับอ้อยนี่แหละ
ครับ
ครับอยู่คนละแปลงมันอยู่ติดกัน
เดี๋ยวรีวิวร้านครับ <laughs> ร้าน
<laughs> มันฝนตกเมื่อกี้เลยก็เลยเก็บเขาพวก
นี่ชานอ้อยพี่แก บ้านโพสีสว่างนะครับตำบลโพสีสว่างอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับหน้าร้าน ขายหน้าบ้านเลยนะครับ ผมเอาอ้อยไปส่งเขาทีไรอ่ะไปเจอแต่บ้านสวยๆ ทั้งเครื่องคั้นทั้งอ้อยโอ้มีแต่บ้านสวยๆ บ้านเขาอย่างงามมีแต่อย่างงามอย่างกว้างขวางสบายบ้านพ่อค้า บ้านพ่อค้า ที่จอดรถยังไม่มีเลย <laughs> นี่ครับ ขวด สี่ร้อยซีซี ของไอ้โบลิ่ง อันนี้พี่วางไว้โชว์ใช่ไหมแต่มันเสียแล้วแหละ
ครับครับ ครับผม
เพราะว่ามันตากแดดเนาะ
อะไรนะ
มันเสียแล้วแหละ เพราะว่ามันตากแดดไง
อ๋อผมผมผมสลับเรื่อย
อ๋อสลับเลย <laughs> แดดแต่แดดแรงอยู่นะ
สลับเรื่อย พอสักพักหนึ่งก็สลับไปตัวที่นั่น
อ๋อ อ๋อ เออเครื่องนี้มันใช้แบตได้เนี่ย หน้าร้านครับหน้าร้านขายน้ำอ้อย เดี๋ยวไปถ่ายเป็นใน ภาพหน้าปก พี่แกขายหน้าบ้านเลยนะครับ อ้อยสองร้อยโลแกขายสามวัน เกลี้ยงตับเลย แล้วก็แกก็เอาฝากขายร้านนี้ด้วย ร้านสากล เจ๋วมาก ขายน้ำอ้อยข้างทาง สวยงามเลย เมื่อกี้ผม ผมก็เอามีดกีวีมาส่งเขาเลย
เอาเหรอ
เขาอยู่บ้านเชียงใหม่
คือยังไงคือ
เขาเขา เขาจะขายเขามีเหมือนกันมีไร่หนึ่งเขาจะขายแถวตลาดว่างั้น
ครับ
แถวบ้านเขาเลย
อ๋อขายเองใช่ไหมครับ
ครับผู้ชาย เขาสั่งผมใน YouTube ไปแล้วเขาเห็นมีดขูดอ้อย <laughs> เขาก็เลย ซื้อ มาขูด พี่ทำไมไม่ไม่ไม่ขูดยาวๆเลย
พูดยาวๆเลยป่ะให้ผมผมผม
เพราะว่าเพราะว่า ถนัดพี่ถนัดแบบนี้เหรอ
ได้ถนัดแบบนี้ครับ
เพราะว่า
มันยังไงมันต้องยาวๆเลยป่ะ
มันยาวๆมันเร็วครับ
จะไม่เหนื่อยใช่ไหม
สวดเนี่ยแบบว่า
เอาไปที่แล้วก็ตัดเหรอ
ใช่สโตกยาวๆอ่ะดึงยาวๆครับมันเร็วกว่านี้ถ้าถ้าอย่างนี้ช้าใช่ครับ
เออ เอาเหรอ มันจะเหนื่อยด้วยเนาะผมดูท่าทางแล้ว
ใช่ เพราะผมขุดอ่ะผมไม่ตัดเลยดิ
เอาลองดูลองดูเดี๋ยวเราทำให้ผมดูหน่อย
อ่าเนี่ยอ๋อ เนี่ยแล้วผมทำผม
เออ
เออ
ทำยาวๆแล้วก็ตัดนิดเดียวท่อนท่อนท่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้คือคือคือ
จวดจวดจวด
เอออย่างนี้แหละผมไม่เคยทำเลยพี่
ทางนี้มัน
<laughs> ช้าใช่ไหม
เสียเวลา
แล้วผมถือให้
นะครับ ถ้ามีดกีวีผมมีเลยเด้
อ่า
ทำมาผมก็จวดลงมาเลยเด้
โอ
อืม้ เนี่ย โหแต่มีดใหม่เนี่ยคมมากเลย
<laughs> เข้าลึกเหรอ
กดลึกไม่ได้เนี่ย
เออ
อืม
ลากยาวๆ
ครับครับ
ให้ยาวที่สุดอะ
เออเออเขาท่าเขาท่า
ถ้าพี่ยิ่งยาวยิ่งดีอะ
โอ้เออ
พี่จะเอาม้ามานั่งก็ได้
อ่า
เนี่ยนี่นั่งกับม้าพี่ก็ลากยาว
อ่าครับครับมันจะพอดีเนาะ
ครับ เอาให้เราถนัดอะ
โอ้เออไปเร็วเนาะ
มันจะไหว
เออเออครับครับครับ
พี่ไปทำที่ท่านมันโอ้
จับ
กว่า
<laughs> เหนื่อย
ตัวนี้
จะได้นะ
เหนื่อย
น่ะ
มันลากไปลากมาลากไปลากมาอยู่
ใช่
เออเขาท่าเลยเนี่ย
เออ
ได้วิธีขูด
เนี่ยลำหนึ่ง
เอา
<laughs> โอ
แป๊บเดียว
ตัว้ละสั้นๆน้อยสิขูดน้อยมือเจ้าของ
เออ อยากตัดสั้นค่อยมาตัดใช่ไหมครับทีนี้
ใช่ นั่งไปเลยยาวๆไวมาก
เออ ครับครับครับ
อืม
โหแล้วมีอย่างคมเลยเนี่ย
<laughs>
มีดกีวี
อันมันดีก็นี่มีบ่มี
ซื้อ ซื้อมาโลตัส
กีวีอ่ะมันเก็บงานละเอียดครับมันปอกเกลี้ยง
มันสะอาด
ครับสะอาด
อืม
สะอาดดี
อันนี้คือมีดปอกอ้อยนะแต่อย่างอื่นที่เป็นผมใช้มันเป็นมีดขูดอ้อยขูดผิว
ครับ เออ
แต่นี่มันปอกเลยนะครับเนี่ยมันกินเนื้อลงไป
โอ้
อืม
ตะกอนมันจะน้อยเวลาเราคั้น
ไม่ค่อยมีแตะกอน
ครับ
อืม อยู่แต่ละก็มีขายโพธิ์ทองอยู่บ่
อยู่โลตัสเนี่ย
นี่
อยู่โลตัสบ่
ซื้อมาแต่โลตัสครับ
โลตัสเนี่ย โลตัสจะขายแพงแต่ว่าแมคโครจะถูกมันต่างกันประมาณสิบบาทสิบบาทสิบห้าบาท
แปดสิบ แปดสิบกว่าบาทครับเนี่ย
นี่ประมาณแปดสิบห้า
แปดสิบห้าใช่ไหมผมก็จำไม่ได้
โลตัสมันเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าหรือเจ็ดสิบเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ไอ้แมคโครแมคโคร
เออ
แมคโครมันเจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบห้าจำไม่ได้ ถ้าเราจะเก็บงานตรงนี้แล้วก็ ก็ตัด
แล้วค่อยตัดเอา
บางคนนะก็ไม่ล้างเลยดิ
ครับครับ
เขาเขาขูดปุ๊บ
เออ
เขาก็ตัดในส่วนที่มันไม่เปื้อนที่มือเขายังไม่จับอ่ะออกปุ๊บไปเลย
อ่ะ อ๋อแล้วค่อยๆตัดอ๋อ
ออกปุ๊บไปเลยก็เลย ใช่
อืม
คนเขามีวิธีของเขาก็ เนี่ย
ครับ
นี่กีวีเกลี้ยงเสร็จแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวแค่เก็บไปนิดหน่อย
ครับผม
<laughs> แป๊บเดียว
ครับ
ตัวละสั้นๆแล้วไป
เร็วเร็ว
ครับ
แต่ มาละปีนขึ้น ไปแต่ถือมือกับปะนี่
โหแต่คมมากเลย
อืม
แสดงว่า ใหม่เอี่ยมเลย
เพิ่งใช้สองวัน
พี่ซื้อมากี่อัน
ซื้อมาสองอัน
โอ้
เพิ่งใช้เนี่ยสองวันนี้อันเนี้ย
ครับ คมกริบเลย มันละเอียดมี มีดกีวีมันคือที่สุดของ การปอกอ้อยแล้วมันเกลี้ยงดี มาส่งอ้อยครับวันนี้ แบตอันอันนั้นเครื่องแบตมันอยู่ใต้ใต้ ใต้เครื่องเลยใช่ไหมพี่
อันไหนครับ
แบตของเครื่องคันน่ะ ใช่ไหม
ทำไมนะ
แบตมันอยู่ใต้เครื่องเลยใช่ไหม
แบตรีบยังแยกเดี๋ยวฝนตกเมื่อกี้ผมก็เลยเก็บเข้าบ้าน
หรือมันหรือมัน อ๋อ อ๋อมันต้องมันมีชุดแยกผมก็เลยว่า
เดี๋ยวใส่ชุดไป ฝนฝนมันตกครับเมื่อกี้
ซึ่งมื้อแรกเอารถไปจอดไว้หันแล้วมัน
ครับ
นั่นโพดของก็เต็มรถบาดี้ เฮ้ยเอาเตียงไปไว้หันไปเอาก่อน
วันวันแรกเอาเอารถเนี่ย
อันนั้นก็รถพี่ใช่ไหม
ครับ เอาใส่บนรถแล้วก็ขายบนรถ
โห
แล้วค่อยมาทำเตียง
<laughs> นี่แบตเตอรี่ก้อนเล็ก ดูการคั้นครับ <laughs> โอ้ยบ้านบ้านพ่อค้าน้อยมีแต่งามๆบ้านพ่อค้าบ้านพ่อค้าเครื่องพ่อค้าอ้อยผม <laughs> แคบแคบรถจอดไม่มี บางบ้านซื้อเครื่องคั้นไปโอ้ยยังก็คือเรือหาด
ว่า
บ้านยังก็คือเรือหาด
เออ
ปลูกอ้อยหลังบ้านโอ้ยงาม
แต่คันกินเขาบางบางคนก็
บางเออ คั้นกินเฉยๆอย่างเงี้ย
อ่าใช่
ครับแต่อยากซื้อเครื่องดีๆอย่างเงี้ยชอบอย่างเงี้ย
ครับ อันนี้ก็ผมว่ามันยังไม่แห้งสนิทเท่าไหร่ครับเนี่ย
มันอ่ามันมัน
มันมัน มันไม่เหมือนพวกเอฟเนาะ
มันมี มันมีแก็บ
ตระกูลเอฟผมว่ามันแน่นอนนะ
มันมีแก็บมากอยู่ก็ใช้ได้ครับใช้ได้ ถือว่าดีหมดแหละถ้ามีเป็นเครื่องคั้น สวยงามเลย เขามาส่งถึงบ้านไหมพี่
อันไหนครับ
เนี่ย
อันนี้ผมไปเอาที่บอระบือ
เครื่อง พี่ไปเอาเลยใช่ไหม
เพราะว่าบ้านแฟนผมอยู่ปะไทยใช่ไหม
อ๋อ
ผมก็ไปไปไปมามา
อ๋อก็ผ่านมา
นั่นก็แวะเอาเลยอะไรเงี้ยครับ
แวะไปเอาเลยอืมเพราะว่า
ก็เลยง่าย
เพราะว่าผมเห็นหลายคนเขา มาส่งถึงบ้านนะ อ่าจะมีมาส่งครับซื้อเครื่องมาส่งถึงบ้าน
อ๋อ ใส่เลยเนาะ
ครับ
โอ้รอบดีจัง
มันดีแต่เสียงเดียวมันไม่แห้งอะเนาะเสียดายเนาะเนี่ย
ครับ เสียดายน้ำเนาะ
อูเสียดายเยอะ
แต่ผมยังว่าอยู่ว่า
ถ้าซื้ออ้อยเขาแล้วแล้วน้ำเหลือขนาดนี้อูเสียดายมากเลย
เสียดาย
ไม่ใช่น้อยนะเนี่ย
ผมก็ว่างั้นแหละ
<laughs> ถ้าพี่ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่น้อยใช่
ใช่ไม่ใช่น้อยเนี่ย
เออแล้ว มันจะต้องเดี๋ยวผมถ้าผมมีตังค์ผมก็อยากจะซื้อเอฟอยู่เหมือนกัน อันนี้
อู้ดูดิมัน เหลือเยอะเลย
<laughs> เสียดายผมดูแล้วมันชุ่มเลยนะ บางจังหวะ
พี่รีดครั้งเดียวเลยเหรอ
ใช่ครับ นี่ครั้งเดียวเลย
อ๋อพี่รีดครั้งเดียวเลยใช่ไหมพี่ไม่ยัดอีกรอบใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
มันยัดไม่ได้ใช่ไหมหรือไง
ไม่มันมันวุ่นวายผมไม่ชอบมันมันเออ
เหรอ โอ้
เอาได้เท่าไหร่ก็
อืม
นั่นเลยเอาเลย
<laughs>
<laughs> ง่ายๆอย่างนี้เลยมัน คือจับมาแล้วก็มาม้วนอีกใช่ไหม
ครับพับพับครึ่งของผมเขาพับครึ่งม้วน ให้มัน
มันมันเป็นมันจะได้ไหมได้เพิ่มไหม หรือว่าจะลองดู
มัน มันก็ได้เพิ่มครับถ้าพับม้วนมันก็ได้เพิ่มอีก
แล้วลองดูเนาะ
ครับต้องพี่ต้องลองดูให้มันคุ้ม
ดูว่ามันไหลไหมอะไรเนาะ
ใช่ว่าเอาเป็นน้อยซื้อต้องให้คุ้ม
คือครั้งสองรอบ
พับสองรอบก็ได้